ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ครอบครัวจิรยาภากร ทำบุญเก็บอัฐินายสมนึก จิรยาภากร ลอยอังคารส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี มีแต่ความสงบร่มเย็น ครอบครัวจิรยาภากร นำโดยเฮียเอี๋ยว สุดใจ จิรยาภากร ประธานบริหารบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประธานที่ปรึกษากตตรจังหวัดสมุทรปราการ ทำบุญเก็บอัฐินายสมนึก จิรยาภากร พี่ชาย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจศพ ก่อนนำอัฐิไปลอยอังคาร เพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี มีแต่ความสงบร่มเย็น เปรียบเหมือนสายน้ำที่มีความชุ่มเย็น โดยมีพระสงฆ์จากวัดราชโพธิ์ทอง และวัดกลางวรวิหาร พิจารณาบังสกุลอัฐิ พร้อมด้วยเหล่าบรรดาเครือญาติครอบครัวจิรยาภากร ตลอดจนบุตรธิดาของนายสมนึก จิรยาภากร ประกอบไปด้วยนายสิทธิพงษ์นางเพชรลัดดา และนายธนากร จิรยาภากร เดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง พิธีลอยอังคารเป็นการนำอัฐิและเถ้าถ่านของผู้ล่วงลับปล่อยในแม่น้ำหรือทะเล เพราะมีความเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นจากการรวมตัวของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ และเมื่อร่างกายแตกดับก็ควรให้กลับไปสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติ โดยธาตุน้ำเป็นหนึ่งในธาตุหลักที่มีลักษณะเย็นสงบและชุ่มชื่น นอกจากนั้นยังเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลก จึงมีความเชื่อกันว่าเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ไปสู่สุคติ หรือภพภูมิที่ดีมีแต่ความสงบร่มเย็น เปรียบเสมือนสายน้ำที่มีความชุ่มเย็น
คมมาแล้วครับคมมาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาดอกไม้มาดอกไม้โปรยกันนะใครอยากจะขอ แล้วปล่อยลงแม่น้ำเลยนะจับเลยโยนปล่อย
ปล่อยทั้งผ้าเลยนะ
ปล่อยทั้งผ้าค่อยๆปล่อยอย่าเยอะ
ขอด้วยให้อยู่เย็นเป็นสุขกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่อยๆหย่อนลงไปแล้วก็ดอกไม้โปรยตามไปนะ
โปรยตามไป
ใครยังไม่ได้โปรยดอกไม้มาโปรยไปเลย
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด